แล่นมาแล้ว โอ้นี่ละหมาคุ้นเฝ้างัวให้แม่ โอ้คุณแม่นอนเบิดทุกโต เอากินซะลูกกินซะ กินข้าวหมาค่ำหมาคุ้น เดี๋ยวเบิ่งเด้อแม่เบิ่งเด้อมันคือเอาออกยากเลย ใส่ถุงมาเอาจกเข้าไปลูก เอาหัวซุบเข้าไปไหม เออหั่นละกินลูกกินกิน กินบ่ได้บ่ลูก เอา เอากินลูกกิน นี่บ่ได้เอาไปตองมาเทให้เนาะ เนี่ยจ้ะพี่น้องหมาคุ้น เป่างัวบ่เคยหนีจากงัวจักเทีย พาจนเจ้าของลงมา ลูกแม่โชคแม่สิพาไปเลี้ยงแล้วเด้อ ลูกแม่ นกกับมันเลี้ยงงัวไปอีลาลูกลูก โอ้ยมึงไงนี่ นอกเพิ่นพี่น้องเพิ่นขั้น เจ็บอยู่บ่ลูก คือยามาบ่ได้เอามาท่าให้เริ่มเอามาท่าว่าสิเอามาท่า ยาเชื้อรา ไปไปลูกลูกลูก ลูกแม่ ลูกเดี๋ยวนี้ ย่างเลย ไอ้ไอ้ไอ้โอ้เพิ่นมาหาลูกเพิ่น พี่น้องว่าคุณแม่ออกได้สองมือ สามมือนี่จ้าพี่น้อง ที่เพิ่นออกกลางคืน มีลูกชายเพิ่นพี่น้องนี่ เป็นลูกชาย เป็นลูกชายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องอัน คุณแม่ก็ยังบ่เคยเจอประสบการณ์ งัวออกลูกแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง อ่าสำหรับอันเห็นแต่ของผู้อื่นนะพี่น้องเนาะ เว้าเลี้ยงงัวออกลูก น้องออกบ่เบิดจ้ะพี่น้อง อ่าคุณแม่เคยไปเห็นของเขาเจ้านี่น้องบ่ออก น้องบ่ออกบ่ออกจักหน่อยเลยนี่ออกแต่ลูก อาขามเป็นคลื่นก็บ่ออกพี่น้อง เขาเจ้าก็เอิ้นหมอมาให้หมอฉีดยาละลาย ละลายก้อนเนื้อ ละลายอันเนื้อ ไอ้น่องงัวนะพี่น้อง ฉีดยาละลายออกให้มันออกมาน้ำ เหนียวน้ำหยังเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันขับออกมาจากข้างใน หมอเพิ่นสิมาฉีด ฉีดให้แต่ว่าก็ใช้เวลาโดนมันสิขับออกมาเรื่อยๆแต่ว่าบัดนี้ของคุณแม่เนี่ยพี่น้องบ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดยาหยังเลยพี่น้องออกมาได้สามมื้อนี้ เพิ่นออกกลางคืน เจ็บท้องหกทุ่ม ก็มาออกตีสอง ตีจากตีสองมา เอ่อฮอดหกโมงกว่าแล้วพี่น้อง แม่ก็บ่ได้นอนเลยล่ะเฝ้าเฝ้าเอาน้องเนาะ มาที่นี่หกหกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมงนี่ล่ะ น้องเพิ่นก็ออกมาพี่น้อง ออกมาประมาณประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ออกมาละบัดนี้เพิ่นก็เที่ยวลุกเที่ยวนั่งเนาะ เที่ยวลุกเที่ยวนอน อ่าน้องน้องงัวนี่ก็ ตกเตะเซอยู่ย่อยย้ำยางอยู่พี่น้อง ย่อยอยู่บ่หลุดออกจ้าเทื่อพี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นลุกขึ้นจังซี่เพิ่น อันไก่ก็น้ำจิกพี่น้องหมาก็น้ำน้ำกินน้องงัวนะ อ่าคุณแม่ก็จักสิเฮ็ดจังใดก็ พยายามจะดึงดึงเพิ่นก็บ่ให้ดึงเนาะเพิ่นก็ เพิ่นก็ห้นเพิ่นก็ย่างหนีพี่น้องเพิ่นก็ย่างหนี ย่างหนีเพิ่นก็ลากน้องงัวไปนำ น้องงัวน่ะก็เกียกไปกับขี้ดินขี้หินพี่น้อง เกียกไปน้ำเฟืองน้ำหยัง ตอนนี้ มันบ่ยอมออกแม่พี่น้องน้องงัวคุณแม่ก็เลยเอาเอาเอาไม้นะ เอาไม้นะไปไปข่วนข่วนไปอัน ไปเกี่ยวเกี่ยวเอาเนาะเดไปเกี่ยวเกี่ยวเอา บาดเพิ่นก็ แกงด่าแกงไปแกงมาห้นน่ะพี่น้องแบบ แกก็สิ บ่เคยเห็นแกสิตกใจเลยเนาะแกก็สิว่าเฮ็ดหยังแกละ มันก็เลยขาดพี่น้องน้องน้องงัวน่ะ มันก็เลยขาด ขาดออก บ่ออกบ่เบิดจ้ะพี่น้องสามมื้อนี้แล้ว พี่น้อง เอ่อไอ้ที่มันขาดออกนะพี่น้องมันยังบ่ออกแม่พี่น้องสามมื้อแล้วดิ ยังบ่ออกอยู่จ้ะ คุณแม่ก็บ่ได้ฉีดยา อ่าครับบ่ได้ใช้เอิ้นหมองัวมาฉีดยาเด้พี่น้อง คุณแม่ซื้อยากาโนมาให้กิน พี่น้องเอ่อ ส่วนมันยังยั่งอยู่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ อ่ะน้องน้องงัวนี่พี่น้องมันยังบ่ออกแม่พี่น้อง ไอ้ที่มันขาดค่าทางในเนี่ยมันยังบ่ออกแม่จ้ะ คุณแม่ก็เป็นห่วงอยู่เด้นี่ มันสิเป็นหยังบ่เฮ้ยพี่น้องฮะ มันสิอักเสบมันสิเป็นเอ่อมีผล อะไรจังไดต่อ ต่อมดลูกงัวบ่ ที่จริงก็ต้องเอิ้นหมอมาฉีดเนาะพี่น้องเนาะ ถึงแม้มันสิขาดค่าอยู่ทางในมันบ่ออกมานี่ ต้องเอิ้นหมอมาฉีด ฉีดขับออก ฉีดเอ่อให้มัน ละลายให้มันเป็น เศษเนื้อเป็นเป็นเนื้อออกมาน้ำเหนียวน้ำหยังนะพี่น้องเนาะ แม่ก็ให้กินแต่ยากาโน่พี่น้อง แต่ว่าคิดอยู่ ว่าเอ่อแฟนว่าเออ เดี๋ยวมันก็สิค่อยละลายออกมาดอกว่าซั่น บ่เป็นหยังดอกตี้มันยังมันขาดค่าบ่หลายว่าซั่นพี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องฮะ มันสิเป็นอันตรายบ่นอ เกิดคิดคิดอาจจะคิดผิดเด้เพิ่นว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย เวลามันเป็นอีหยังมาคือ เอ่อเขาตำรา อันงัวหายจังล้อมคอกมันก็บ่แม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ ตามมื้อนี้ล่ะจ้ะแต่ว่าลูกเพิ่นแข็งแรงแข็งแรงเด้ ออกมือแรกเอาขังไว้คอก เมื่อวานเนี่ยออกมาน้ำโมพี่น้องเลาะทงโอ้ยเก่งค่ะ แต่ว่าขากลับนี่เอ่อพอเจ้าเฮือนได้ได้เกียร์เมียพี่น้อง ได้เอาแบกใส่บาเมื่อพี่น้องไอ้เพิ่นย่างบ่ไหว ย่างบ่ไหวแม่ก็ย่างเขาคอกก่อนเนาะ ลูกมันยังนอนอยู่ให้หน้าพุ่นพี่น้องเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดก็บ่ติ่งก็ได้แบก เมื่อซั่นตัว เอาบัดนี้ไปไล่ไปเลี้ยงบัดนี้ เว้าเรื่องปัญหาของงัว อ่าน้องออกว่าเบิดไป ลุกไหมลูก แดงลุก คู่จิ้นอีลูกสาวลูกแม่ ลูกก็ไปมันคือแม่ หนาทีมเดียวกันมึงด้วยพี่น้องนี่ อืมหนาลูกก็ด่าแม่ แต่ว่าลูกสิโตใหญ่กว่าแม่อยู่ดอกนี่ แม่นี่พี่น้องว่ามีเรื่องเด้อนี่แม่นี่บ่มีเรื่องเป็น งัวจี้แท้นี่ แต่ว่าลูกนี่มีเรื่องเอ้ยลูกลูกแม่ลูกลูกลูกกับพี่น้องเขาบอกด้วยมีเรื่องอีหลีบ่บอกลูกลุกลุกลุก ลุก แม่บอกให้ลุกแม่บอกให้ลุก บ่อยากลุกเลย ไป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  ไปลูกไป ลูกไปหากินน้ำหากินยาไป ลูกแม่ แป้ง แป้ง ลูก ลูกแม่ขาว ลูกแม่ลูก ลูกดู นอนเขียวเอียงเลย ไปลูกไปลูก เร็วเร็วลูกแม่ ลูก ลูก จำปีลูกไปลูก ลูก แม่บอกให้ลูก ไปยากยากทำได้นอนละ ไปเดี๋ยวนี้อีละ ลูกไหมลูก โอ้ย เป้ายากเออก็ลูกของฉันนี่แม่นอนโดนเติบแล้วไปลูก ลาลา ลาเป้ายากยาก ไปบักลาลูก อาโต ออโตเอ้ยลูกไหมลูก ไปไปลูกไปไป ไปอีละไปอีขาวลูกไหมลูก ไปอีละลูก แม่บอกให้ลูก อุ้ยมันเว้ายาก เว้ายาก ลูก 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 ลูกมันบ่อยากลูกเลยพี่น้องเอ้ย มันได้นอนแล้วมันก็ขาดลูกเนาะ ไป เดินทาง เดินทางนะลูกพุ่นเดินทางลงพุ่นน้องสาพุ่นไปกินน้ำพุ่น คลอดเมื่อใดเหรอลูกสิทำการคลอดเมื่อใด ฮะ หมูเขาออกคลอดออกบนล่ะ เจ้าของนมไข่แต่ก่อนหมูพุ่น ป่านยังบ่คลอดอยู่ นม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 ไข่ก่อนก่อนแม่นี่แม่พี่น้องนี่ นี่ แม่แม่ขาวนี่ นมตึงไข่ก่อนแม่นี่ แม่นี่น่ะออกก่อน ลูกเพิ่นสิก็สิได้สองเดือนแล้วพี่น้องนี่ สิ้นเดือนสิ้นเดือนกุมภานี่ก็ได้สองเดือนนี่ลูกเพิ่นนี่ ไป แต่ว่าแม่ขาวนี่นมไข่ก่อน แต่ว่าบ่ทันออก ไปลูกไปไป โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย หวยที่กันเฮาไล่ดูนั่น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 ดูในเฮาจะได้เดี๋ยวนี้ ดูในเฮาจะได้เดี๋ยวนี้ ใส่ ไปไปไป เฮาไม่ออกหรอกเนาะพี่น้องเนาะ หัวนมยังเหี่ยวเหี่ยวอยู่ นมตึงอยู่แต่ว่าหัวนมยังเหี่ยวอยู่ ไปลูกปะ เอาอีกคำแพงยังบ่ลูกอีกบ่คำแพง คำแพง คำแพงคืออะไรยากเถอะลูก ลูกแม่ ลูก ลูกสิฮือฮืออยู่นี่บ่ อืม มันสิทอแม่เหรอ พี่น้องมีมีเรื่องอยู่ได้ลูกเพิ่นลูกลูกของงัวกี่นะ มีเรื่องเพราะว่าอาจจะเป็นผสมพอพอพันธุ์อัน ดีเนี่ยจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ คู่จิ้น ให้ก็แม่อยู่ดอกแม่น่ะกี่แท้พี่น้องเรื่องก็บ่มี ขากันน้อยๆลูกก็ไข่แม่อยู่ มีลึงมีลิง ไปบาทนี่ไป แล้วบอกให้น้อยนั่น โอ้ย กลับมานอนหมองเก่าอีกแล้วนี่ นี่เขาสิไปแล้วได้ลูกเอ้ย อือเขาสิไปแล้วเด้อ ลูกเด้อลูกเด้อว้ายโอ้มาทางหลัง โอ้เอียนนี่แม่ ห่วยห่วยห่วย มันเป็นแนวที่ถึงว่าไม่ลูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเดี๋ยวจัดการไล่งัวจบเกียกันนะ พี่น้องไปน้ำโคกน้ำดอนนะพี่น้อง ลูกใดกับเขาป้าเขาเล่าเลยพี่น้อง เครื่องโคกด้วยนี่พี่น้องเอ้ยแห้งแล้ง นี่ก็ใบไม้ นี่แม่ก็ลูกหมาไล่นก พี่น้องเอ้ย แห้งแล้งแห้งแล้งหนาบ่มีมันสิพากันลังไปทางไหน ฮะ ล่างน้ำกลนกันเป็น แถวไปหุ่น อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ที่พากันไปใส่แล้วมันคือบ่ มีเป้าหมายไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ ย่างไว้ๆก่อนเด้อบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่างรีบๆมาสิ โตลงให้หน้าเหี้ยพี่น้อง อืม เดี๋ยวพากันย่างมาพ่อพี่บ่ กินน้องพี่บ่ อืม น้อยๆเนี่ยเลยสองมือนี่ สามมือนี่ก็ย่างน้ำแม่ ย่างน้ำหมู อืม ย่างน้ำหมูมาจนหอด ขามดอนขามป้าเนาะลูกเนาะ โอ้บักลาคือเก่งแถววะ แค่นั้นลูกน่าจะนั่งนี่ขวัญ ขวัญเอ้ย นี่น่าจะนั่ง นับไป แม่จะนั่งแม่จะนั่งนี่แม่จะนั่งนี่ ไป เว้ายาก โอ้ โอ้โอ้โอ้ตกตกตก โอ้ย เฮ้ยนี่แหละเพิ่นว่าลุกก็โอยนั่งก็โอย อายุขึ้นลักหามาแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็บเนื้อปวดขิ้งแล้วพี่น้องเขาแล้ว มาละ จุจุจ้าจ้าอย่าหันมาลูก นี่หน้าขวัญ ไปแม่ อืม ยืนใกล้คนไรเถอะกูแห้ง เมื่อยยังห่อนอยู่นี่ บักลานะมาไหมลูก มันจะตกลงหูข้างในหน้าหัวตักชวนลงหุ่นได้ลูกเอ้ยมันสั้นแน่น หาลูกมามาพี่มาหาแม่มาลูกมา ลามาลูกมาหาแม่มาเร็วๆ โอ้มันลงบ่ได้พี่น้องมันหาหมองลง <laughs> มาพ่อบังคันหน้าสั้นๆเนาะลงบ่ได้ เอ้ยน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย อืม มาพี่ลูกมานอนน้ำแม่มามานอนนี่มานอนลงนี่ลูกมา หาลงบ่ได้ดอกลูก ลงได้ก็เก่งโทษละหัน หาทางลงมันสิหาทางลงให้ได้ได้ง้อหน่อยตัวนี้ <laughs> เอาไปเรื่อยๆ อืม โอ้พี่น้องเก่งอีหลีพุ่นน่ะเอาโดด จุดโอ้ เก่งแต่ว่า อ่ะอายใหญ่สองตัวน่ะแนมมาเบิ่งเลย สัญชาตญาณของงัวเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องไปให้ได้ละเนาะ เออได้หมองกินแล้วบาดนี้อยู่แล้วบาดนี้ตุกลูกนี่ละ จ้าพี่น้องท้ายคลิปนี้คุณแม่ก่อนสิไปคุณแม่ ฝากความม่วนซื่นให้พี่น้องจักเล็กจักน้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อ่าร้องเพลงคลายเครียดจักหน่อยจ้าพี่น้อง ขอโทษทำไมเมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ เธอก็รู้ว่าฉันต้อง เจ็บ แต่เธอก็ยังทำมันลงไป ที่ผ่านมาฉันไม่เข้าใจ นึกว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น ขวัญ โอ้สกัดดาวรุ่งเลยเนาะขวัญเนาะ ตะกี้ก็บ่เฮาเพราะแต่แม่ร้องเพลงละเฮา พูนพี่น้องเพิ่นเฮาอันแม่ชีอยู่ข้างวัดเพิ่นพี่น้อง พอละลูกพอละ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้กันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ คุณแม่ค่าเลี้ยงงัวอยู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่บ่ได้ไป เอ่อหาคลิปหาสาระหา อันมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็ถ่ายงัวเจ้าของนี่แหละพี่น้องสาระเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็หวัดดีจ้า